I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอนหัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง
ทุกคนคะเหมือนหนูจะต้องได้ย้ายที่นั่งเลยค่ะ เพราะว่าเขามีข้ออ้างว่าเขาหนาวว่าซ่าน มานั่งอัดกันอยู่นี่สามคนแหม มองนั่งเขาให้นั่งได้หมองละสองแม่นบ่แล้วเบิ่งมองนี่แหมมันบ่มีคนนั่งแหมเขานั่งคนเดียวน่ะ มันนั่งฝั่งละสอง แต่อย่างคือต้องอยากนั่งนำกันขนาดนั้น
หนาวมันหนาว
อ๋ออยากได้ความอบอุ่นใช่ไหมคะ
ครับแอร์มันลงแล้วมันหนาวไง
อ๋ออีหลีวะเนี่ย อีหยังวะเนี่ยนั่งเขิน
ชีวิต
ทุกคนคะเหมือนหนูจะต้องได้ย้ายที่นั่งเลยค่ะ เพราะว่าเขามีข้ออ้างว่าเขาหนาวว่าซ่าน มานั่งอัดกันอยู่นี่สามคนแหม มองนั่งเขาให้นั่งได้หมองละสองแม่นบ่แล้วเบิ่งมองนี่แหมมันบ่มีคนนั่งแหมเขานั่งคนเดียวน่ะ มันนั่งฝั่งละสอง แต่อย่างคือต้องอยากนั่งนำกันขนาดนั้น
หนาวมันหนาว
อ๋ออยากได้ความอบอุ่นใช่ไหมคะ
ครับแอร์มันลงแล้วมันหนาวไง
อ๋ออีหลีวะเนี่ย อีหยังวะเนี่ยนั่งเขิน
ชีวิต
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา
อีหยังบ่เคยถ่ายรูปกันแต่ฮะอยู่นำกันสุ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Girl in a big, big world, it's not a big, big thing.